สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือรายการ Alien Gamer ที วี นะครับ ตอนนี้อยู่ผมนาย Alien คุงนะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Saints Row สี่ นะครับ Saints Row ไอ วี ตอนนี้ผมก็เจอเกงกินะฮะ โอ้ เฮ้ยจูกูจะตายเลยเย้ย เกงกิแม่งโคตรเทพเลยนะฮะ มันมีพลังพิเศษเหมือนเราด้วย สัตว์มึงมึงจะทำไมโอ้โหกูจะไปอยู่กูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กูกูตายไม่ได้นี่กูอยากได้เงินเฮ้ยอือ ยิงรถครับยิงรถเอารถแม่งระเบิดเลย เอาเหี้ย เกงกิมึงไปไหนเฮ้ย โอ้กูก็จะตายแล้วกูจะทำไงดีวะขับรถชนมันเลยโอ้ เฮ้ยมึงใจเย็นๆโอ้ยกูจะตายไอ้สัตว์ นี่ก็ยิงกูจังอ้อ ระเบิดเลยเหี้ยโอ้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  เกงกิมึงอยู่ไหนเกงกิเอ้ยเกงกิเอาเหี้ยมันหายไปไหนวะ กระโดดอยู่ไง โอ้ยเกือบตายแล้วกู โอ้โหโอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา กระโดดอีกแล้วมึงกระโดดอีกแล้ว เกงกิภาคนี้แม่งโหดชิบหายเลยครับโหดกว่าภาคสามหลายเท่าเลย ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ย
I want a pair of those new Ultra.
มึงอยู่ไหนเฮ้ยเกงกิเอาไอ้สัตว์เงินกูไปแล้ว เกงกิหายไอ้เหี้ย โอ้เสียเสียดายเลย
These guys suck.
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เอ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วเฮ้ยเหี้ยโอ้โห อู้อื้ออื้อสัตว์เอ้ยตายแล้วตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ย เอ้ยทำไมมันได้เงินน้อยจังเลยอะได้สองหมื่นเองเฮ้ย เฮ้ยมันน้อยอย่างเงี้ย ก็ยิงจังเลยยิงจังเลย มันช่วยเราว่าเราแช่รถไหมเนี่ย เห็นช่วยเฮีย เฮ้ยเงิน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  คืออะไรวะ เมื่อไหร่แล้วก็ฆ่าเกงกิตายแล้วอะครับ นะ กำลังเดินเล่นอยู่ดีเกงกิแม่งเดินมาโคตรงงเลยเอื้อหัวแตก นะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ